น่าจะมีเทศบาลบ้านห้วยอ้อนะครับวันสถาปนาครับหลังจากนั้นจะไปเจอกันนู่นนะครับ2 มีนาครับโรงเรียนบ้านปากกลางครับปีนี้น่าจะยิ่งใหญ่นะครับครบรอบ100 ปีนะครับ ก็ฝากพี่บิวโซนนะครับไม่แน่อาจจะได้มาเที่ยวเมืองรองอีกนะในงานใหญ่ข้างหน้านะครับโอ้โห
ติดต่อได้ติดต่อได้
ติดต่อได้ตลอดใช่ไหมครับก็ขอบคุณจริงๆครับทีมงานคุณภาพและเด็กๆก็
<laughs> ติดต่อได้ตลอด
มีพื้นที่ครับใช้สื่อโซเชียลได้อย่างเป็นประโยชน์นะครับได้เข้าไปติดตามฟอร์มการเล่นของตัวเองนะครับได้ไป ชื่นชมเพื่อนๆนะครับที่ทำการแข่งขันนะครับกดหัวใจนะครับแล้วก็ร่วม ใช้สื่อ ในทางที่ถูกต้องนะครับให้กำลังใจนะครับก็อย่าเข้าไปโพสต์ไปว่ากันนะครับให้กำลังใจเท่านั้นนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานนะครับไลฟ์สดนะครับพี่บิวโซนของเรานะครับรวมถึงตากล้องด้วยครับติดตามรูปได้ตลอดการแข่งขันนะครับก็ วันแอนโฟโต้นะครับท่านก็โอ้โหคำวอร์ดในวงการกีฬาจังหวัดแพร่นะครับก็เป็นมือกล้องของทีมแพร่ยูไนเต็ดของเราด้วยนะครับรูปภาพนี่สวยแน่นอนนะเด็กๆครับ กลับมาดูเกมครับ นัดสุดท้ายของรอบแรกครับบอลอยู่ในการครอบครองของทีมบ้านเหล่าครับผู้รักษาประตูโยกยาวขึ้นมาติดแม่หลังครับ คู่นี้ครับใครชนะจะเข้าไปพบกับนาพูนครับมาดูครับ แม่ลังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข13บอลยังไม่ออกให้ไปติดน้ำครับ ยังอยู่ในการครอบครองของบ้านเราครับ เตะยาวออกมาบอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข11บ้านเราหมายเลข2เล่นต่อไปครับรอเสียงสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวเท่านั้นนะอย่าตัดสินด้วยตัวเองนะครับและก็อย่าลืมมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับนั่นคือความหมายของกีฬาอย่างแท้จริงครับ ฝากนักกีฬาทุกทีมนะผู้ฝึกสอนทุกทีมด้วยอ้าวลูกนี้ครับ
เอารองเท้า
ยังไงเล่นต่อไปได้เปรียบแล้วลูกนี้ฟาวล์ครับ
ใบเหลืองสีแบบนี้นะครับโดนใบเหลืองไปครับ
รอสัญญาณนกหวีดครับ โดนใบเหลืองครับผู้เล่นหมายเลข อะไรครับหันหลังให้ครูหน่อย11หรือเปล่าครับรองเท้าหลุดนะแล้วลูกนี้ได้ลูกเตะมุมนะครับน่าจะทัด โรงเรียนแม่ลังออกไปนะครับ ก็ฝากครับเป็นกำลังใจให้เด็กๆได้นะครับสามารถสนับสนุนและร่วมทำบุญนะครับเนื่องในวันสถาปนาโรงเรียนได้นะครับที่กองอำนวยการเลยนะครับ มาดูเกมครับบ้านเราครับจะได้ลูกเตะมุมครับลูกนี้ เล็งบอกเพื่อนแล้ว ยังไงครับยังครับ <laughs> โยกยาวขึ้นมาเตะไม่ขึ้นแต่บอลไม่ออกเข้าทางหน้าประตู แม่ลังเคลียร์แต่ยังไม่ออกครับลูกนี้ ติดน้ำครับเอาบ้านเรา รูปเกมก็ยังสูสีครับเพิ่งเริ่มเกมครับมาดูครับหมายเลข7แม่ลังกระชากจ่ายเข้าในติดน้ำครับตรงนั้นมันเป็นน้ำเอาออกมาก่อนครับเอาดูครับบ้านเราจ่ายเข้าไป ยังติดแม่ลังหมายเลข7ยกไม่ผ่านครับยังไปได้ยกเอาแล้วครับถึงข้างหน้าแล้วครับ14กระชากเข้ามา <laughs> จะไปแต่ทางน้ำติ๊กๆแล้ว <laughs> เอาแล้วครับมาแล้วครับฝั่งนี้แห้งนะเด็กๆ เคลียร์ออกมาหมายเลข2บ้านเราผู้ทำ2ประตูในรอบแรกมา วนไม่ผ่านโดน11เคลียร์ลูกนี้ไม่ออกหรือเปล่าลูกนี้ยังออกครับแม่ลูกนี้ แม่รังได้ทุ่มครับแม่รังทุ่มเร็ว13หลุดเดียวและประตูถึงก่อนฟาวประตูทันทีครับโอ้ขอโทษขอโพยกันครับลูกนี้ไม่ได้ตั้งใจเนาะประตูรับบอลได้แล้วครับก็เขาเรียกว่า เข้าไปแบบ ฟอร์ทูนะจังหวะวิ่งตามนะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับ เอาเตะไม่พ้นครับแม่ลังให้มา13โดนเบียดกันอยู่ลูกนี้ใช้ไหลเล่นต่อไป15เขี่ยลูกนี้ลูกยังไม่ออกครับ บอลมันติดน้ำครับหยุดอยู่ตรงนี้แม่ลังกระชากเข้ามือผู้รักษาประตูนี่นอนโชว์สักหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเสมอคู่นี้ยังไงครับพี่บิวครับคู่นี้ผลที่ผ่านมานะครับ สำหรับแม่รังเอาชนะมา แม่รังชนะมา 3-0 นะครับส่วน 2-0 ถ้าเสมอแม่รังจะเข้ารอบทันทีครับแสดงว่าแม่รังสามารถเสมอได้ครับพอแม่รังนั้นชนะมา 3-0 ครับส่วนบ้านเราเอาชนะมาแค่ 2-0 ครับ เสมอได้ชนะได้ครับบ้านเราต้องชนะเท่านั้นครับ มาดูครับวันนี้โอ้ย เสียกันมานักต่อนักแล้วลูกนี้เก่งใจครับผู้รักษาประตู โอ้โหบ้าน แม่ลังก็อยากจะเอาชัวร์ครับเล่นเสมอเล่นยากครับถ้ายิงนำเนี่ยจะเล่นง่ายขึ้นนะ มาดูครับบ้านเราครับต้องชนะเท่านั้นแล้วเพื่อเข้าไปเล่นในรอบ4ทีมครับมาดูครับบ้านเราจะทำได้หรือไม่ครับ หมายเลข3บ้านเราวนซ้ายวนขวากระชากลากเลยแล้วจ่ายเข้าในมาที่ผู้เล่นหมายเลข2กระชากไม่ผ่านลูกนี้โดนหมายเลข7กระชากไปแล้วครับขายาวทักษะดีครับไปแล้วก็แม่ลังติดน้ำครับแล้วเสียจังหวะไปเลยครับโอ้โหจากจะไปดีๆครับ โอ้โหลูกนี้นี่แหละครับสนามปราบเซียนจริงๆครับ ก็ฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วนะแดดกลับมาแล้วนะครับโอ้โหหวังว่าจะเป็นลูกสุดท้ายครับปีนี้นี่หนักเหลือเกินครับฝนฟ้าเล่นเราท่วม4 รอบ 5 รอบครับ มาดูครับบ้านเราโดนเคลียร์แม่เอ้าแล้วประตูเฮ้ยยังอยู่ครับ บ้านเราจับเตะขึ้นมายังติดผู้เล่นหมายเลข11ของ แม่ลัง หมายเลข11ของบ้านเราสู้ครับตัวเล็กครับโดนสกัดออกไปบ้านเราจะได้ทุ่มเข้าเล่น เล็งแล้วครับ สำหรับรอบแรกครับทำการแข่งขันครึ่งละ10 นาทีนะครับไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับไม่มีพักระหว่างครึ่งนะครับ2 นาทีนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ ตลอดครับแต่ต้องเปลี่ยนตรงจุดนะครับ เอามาดูเกมกันต่อครับบ้านเราครับ ยังสกัดไม่พ้นหน้าประตูตัวเองครับเอาเบียดลูกนี้ ฟาวครับกระแทกจากด้านหลังครับขอโทษขอโพยกันครับเนี่ย <laughs> action เหลือเกินนะ <laughs> ดีครับนี่ครับเป็น นิมิตหมายอันถูกต้องครับตรงเส้นเรียกเพื่อนได้เลยนะครับถ้าพร้อมเปลี่ยนนะครับ มาดูครับบ้านเราจะ ตั้งเล่นขึ้นมาโดยลูกฟรีคิกลูกนี้ยกไปตรงน้ำอีกแล้วครับอย่างที่ท่านกำนันบอกครับ <laughs> น้ำอยู่ไหนเด็กๆจะเตะไปตรงนั้นนะดูครับหนักฝั่งขวาฝั่งเดียวไปทางน้ำฝั่งเดียวฝั่งนี้แห้งนะไม่ค่อยมาครับบอล แปลกเหมือนกันอ้าวมาฝั่งแห้งแล้วครับมาดูครับหมายเลข10หมายเลข5กระชากขึ้นมากัปตันทีมกระชากแล้ววนซ้ายวนขวาโดนเข้าประกบอยู่2แล้วเอายังไม่ออกเล่นต่อไปเอาแล้วผ่านมาได้ยิงยัดเข้าไปยังหลุดอยู่หมายเลข5ใจ ติดออกหลังไปได้ลูกเตะมุมครับโอ้โหแม่ลังครับบุกหนักอย่างเดียวแล้วตอนนี้ครับ <laughs> ก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับของรอบแรกครับจบจากคู่นี้ครับจะเรียกทั้ง4ทีมครับที่ได้ที่2อันดับ2ที่ดีที่สุดครับของแต่ละสายนะครับ มาจับฉลากเพื่อหาทีมเข้าชิงชนะเลิศถ้วย FA ครับนะครับแหม ก็ให้นักกีฬาเตรียมตัวเอาไว้นะครับก็ประกอบไปด้วยทีมเทศบาลบ้านห้วยอ้อนะครับทีมบ้านไผ่ล้อมทีมบ้านแม่จองไฟนะครับและเหลือคู่นี้ครับมาดูครับอีกทีมจะเป็นใครครับ จะมีผู้สมหวัง2ทีมครับเข้าไปชิงถ้วย FA ครับแล้วก็ผู้ผิดหวัง2ทีมครับ มาดูเกมกันต่อครับบ้านเรากับแม่ลังครับบ้านเราอยู่ในชุดเสื้อสีม่วงครับแม่ลังมาในชุดเสื้อสีเหลืองครับสกอร์ยัง0-0ครับ ครึ่งเวลาแรกก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ บ้านเราได้ทุ่มเข้าเล่น ทุ่มสั้นมายังติดแม่ลังเขี่ยออกมายังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข6 7 7กับ7ครับ7หลุดเดียวครับ7ให้มา7 7ตัวเล็กกระชากเข้ามากระชากเอาฉาไปบอลติดน้ำยังไงยังไงตะลุมมุมบุ้มกันอยู่บอลยังอยู่ในการครอบครองของแม่ลังผู้เล่นหมายเลข7 7 7ลูกนี้ นี่ครับบังเป็นนะดูว่าบังครับบังบอลเอาบังยังยื้อสุดกระชากกันอยู่แล้วเตะออกไปครับบ้านเราจะได้ ตั้งเล่นมาจากเขตผู้รักษาประตูครับ แดดมาแล้วครับขอบคุณแดดครับโอ้ หลังจากจบบอลเด็กครับจะมีฟุตบอลหน่วยงานนะครับหน่วยงานนะครับเนื่องในวันสถาปนาครับ4หน่วยงานราชการครับที่มาร่วมสนุกวันนี้นะครับและมีถ้วยรางวัลนะครับ ให้ด้วยนะครับก็มีทีมผู้บริหารและครูอำเภอรองนะครับทีมปกครองอำเภอรองนะครับโอ้ยลูกนี้อุ้ยปัดออกหลังไปครับได้ลูกเตะมุมครับ ทีมปกครองอำเภอรองก็นำโดยท่านนายอำเภอนะครับทีมโรงพยาบาล โรงพยาบาลอำเภอรองนะครับแล้วก็ ทีมศิษย์เก่าจะรูรองรัตนาคารครับทั้ง4ทีมนะครับ หลังจากจบบอลเด็กนะครับ มาดูเกมกันต่อครับเอาหน้าประตูลูกนี้ยังคุกคิกบุกดิกเคลียร์ทิ้งออกไปครับ ได้ทุ่มเข้าเล่นครับบ้านเราครับ บ้านเราไม่มีอะไรจะเสียครับต้องชนะเท่านั้นครับมาดูครับเขาจะทำได้หรือไม่ครับโค้ชบอลวันนี้เต็มที่ครับรองเท้าไม่ใส่เลยนะครับ พร้อมนะครับ ผากระชากเข้ามาเอาแล้วครับบ้านเราเริ่มได้บุกแล้วยิงลูกนี้อุ้ยออกข้างไปแล้วนิดเดียวครับ โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับดูครับบ้านเรา เริ่มมาแล้วครับตอนแรกแม่ลังบุกอยู่ดีๆครับแม่บ้านเราครับ ได้ตั้งเล่นครับ แม่ลังจะตั้งเตะขึ้นมาโดยผู้เล่นหมายเลข12ครับ มองแล้วโยกมาที่13เอาจับบอลกระดอนไปเข้าทางหมายเลข2ครับผู้ทำประตูสูงสุดของบ้านแม่เราบ้านเราครับอู้แล้วยังไงวนอยู่หน้าประตูยังติด เคลียร์ออกมาผ่านมาติดเอาเตะวุ้นครับลูกนี้หลอกหลอกหลอก <laughs> บอลติดน้ำพอดีเอาชนกันออกไป สำหรับสุภาพสตรีนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน12 ปีนี่สามารถเล่นได้ครับเพราะว่าสรีระและไม่มีการได้เปรียบกันนะแต่ถ้าโตกว่านี้ สำหรับบอลหญิงกับผู้ชายก็จะเล่นด้วยกันไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิน12ขึ้นไปนะครับเพราะกล้ามเนื้อผู้ชายนั้นจะแข็งแรงกว่าผู้หญิงนะครับแต่ในช่วงวัย12นี้พอๆกันนะยังสามารถเล่นกันได้ครับ แม่หลังก็มีผู้หญิง1คนนะตอนนี้หมายเลข2ครับใจสู้ด้วยครับเอาลูกนี้เล่นต่อไปยังไง บอลตกตรงกลางหมายเลข5กับตันทีมมาและหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับยังเสมอกัน0-0ครับเอามาดูเกมในครึ่งเวลาหลังต่อครับบ้านแม่หลังกับตันหมายเลข5ยิงไปครับติดครับลูกนี้ บอลอยู่ในการครอบครองของบ้านเรา หมายเลข19 คืนมาเซนเตอร์ตัวสุดท้ายล็อกหลบจ่ายเอาแล้วไปเล่นหน้าประตูครับยังไงลูกนี้ยังใหญ่ครับหมายเลข15เคลียร์ไหมครับยังไม่เคลียร์กระชากไปเองกระชาก หยุดก่อนพี่ ให้พี่พักเสียงก่อน
ใช่ครับ <laughs> บรรยายหลายคู่
ก็ขอบคุณอ้าวลูกนี้ขอบอลด้านหลังครับพี่วนครับบอลลูกนี้ครับโอเคครับขอบคุณผู้ตัดสินนะ จากทีมงานพระสาวังชิ้นนะโอ้โหมา4ท่านนะครับวันนี้ ขอบคุณแล้วก็มี พี่ๆนะครับศิษย์เก่ารวมถึงผู้ปกครองนะครับพี่ปุ๊พี่เอฟนะครับมาช่วยกันตัดสินเพื่อเด็กๆนะครับเพื่อลูก เพื่อหลานของเราครับแหมเป็นนิมิตหมายอันดีครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามาชมกันผู้ปกครองเพียบเลยครับแหมน่าสนับสนุนครับเด็กๆครับมาดูเกมกันต่อครับบ้านเราบุกขึ้นมาแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียต้องชนะเท่านั้นมาดูครับลูกนี้เล่นต่อไปเนี่ยครับผมบอกแล้วครับน้ำอยู่ตรงไหนก็จะไปตรงนั้นแหละแต่ง่ายๆไม่ไปกันนะดูนี่มันแปลกครับโอ้ฟุตบอลนะฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวาหน้าผู้บรรยายนะครับ แห้งสนิทครับแต่ไม่มา ไปอยู่แต่ตรงฝั่งน้ำครับโอ้ มันชอบไปตรงนั้นจริงๆครับ เพราะว่าเด็กๆกับน้ำนี่สนุกครับดูว่าไปอีกแล้วครับติดอยู่ตรงนั้นแหละครับตรงที่เราดูดออกเมื่อเช้าเนี่ยครับมาดูครับบ้านเราบุกขึ้นมาแม่ลังเคลียร์ หมายเลข7แม่ลังล็อกสวยครับให้คืนหลังมายังไงปั๊มอยู่ไปแล้วหมายเลข7แม่ลังดันแล้วพลิกโอ้โหตามสูตรแล้วครับพลิกแล้วไปครับดูว่าพลิกโอ้ ลูกนี้ติดบ้านเราหมายเลข1กระชากขึ้นมาก็ติดกันอยู่ตรงนั้นแหละฮะ ติดน้ำอยู่ เอาดูครับอยู่ตรงนี้ประมาณ5 นาทีแล้วไม่ไปไหนครับ สามารถมาดูตัวเองในไลฟ์สดนะ BEWZONE ได้แล้วเล่นฝั่งน้ำจริงๆ <laughs> อย่าเตะน้ำเข้าตากันอย่างเดียวก็พอครับเนี่ยทุก เอาละครับมาดูเกมกันต่อครับ แม่ลังนี่สามารถเสมอได้นะครับแต่เล่นเสมอนั้นเล่นยากครับ บ้านเราครับมาไกลครับแล้วสู้เต็มที่จ่ายขนานมาทางแห้งแล้วโดนล็อกหลบสวยครับหมายเลข13ล็อกอีกทีเข้าเหลี่ยมยังไงยังชุลมุนวุ่นลักกันอยู่หมายเลข2แม่ลังคืนหลังมาให้มาที่กัปตันหมายเลข5แม่ลังโยกซ้ายโยกขวากระชากแล้วเปิดเฮ้ยโอ้ยลูกนี้ถ้าตรงกรอบนี่เรียบร้อยเลย <laughs> ออกไปนิดเดียวครับโอ้โหอะไรครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับ นะครับได้ตั้งเล่นมาจากเขตผู้รักษาประตูครับน่าจะเล่นจาก เล่นโดยผู้รักษาประตูของบ้านเราครับบ้านเราโยกขึ้นมาตรงน้ำอีกแล้วครับไปแล้วครับหมายเลข2ผู้ทำประตูสูงสุดของบ้านเราวันนี้ครับ ทำไปแล้ว2ประตูครับเอายังไงพัวพันเอาเจอ2ครับไปเอาแล้ว11หลุดเดียวยังไงเอาดวงดีติดขาโอ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ครับแม่หลัง เอาเตะไม่ไป โอ้โหมันสูสีเหลือเกินนะไปอีกแล้วครับแม่ลัง บ้านเราบุกโต้ขึ้นมาไม่มีอะไรจะเสียลูกเดียวนี่เป็นผลเลยนะบ้านเรา11โดนสกัดออกไปครับ ยังสู้อยู่ครับบ้านเราครับขอลูกเดียวครับดูครับ11 ทุ่มมาไม่ผ่านบ้านแม่ลัง หมายเลข3ยิงเข้าไปโอ้ยังเซฟได้ครับผู้รักษาประตูของแม่ลังจับเตะให้หมายเลข7บอลไม่ออกด้วยครับ แต่หมายเลข19บังเอาไว้และลูกนี้ฟาวครับเข้าจากด้านหลังครับขอโทษขอโพยกันครับไม่เป็นไรแล้วมาทิ้งตัวลูกนี้ <laughs> เหลี่ยมดีครับ เอาละมาดูลูกฟรีคิกของโรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุงครับจากผู้เล่นหมายเลข19นะครับยกไม่ผ่านครับ เอาละผู้เล่นที่สวยที่สุดในสนามครับหมายเลข2โดนลูกนี้ยังเล่นต่อไปที่บอลยังไงบ้านเราเอา ติดน้ำหมายเลข2ของแม่ลังสวยที่สุดในสนาม เอายังไม่ผ่านเอายังไงสู้ต่อไปที่บอลทั้งคู่เอายังไงแย่กันอยู่เอา ชุลมุนอยู่เอาออกมาแล้วฟาวครับลูกนี้ครับดูเข้าจากด้านหลังครับบ้านเราได้ฟาวครับ
บอสกินข้าวหรือยัง
ยกยาวขึ้นมา ลูกนี้11ความหวังยังติดหมายเลข13เอาล้มไปเองแล้วยังไงปั๊มบอลกันลูกนี้ทัชออกมายังอยู่บ้านเรา19ยกเข้าไปจะตีลังกาเอาหยุดหรือเปล่าอุ้ย ยังอยู่ครับแม่ลังจับเตะ ขึ้นมาให้ผู้เล่นหมายเลข7ลูกนี้กระดอนออกไปด้านข้าง เดี๋ยวเตะอัดออกหลังแต่ยังไม่ออกบังกันอยู่บังอีกแล้วครับท่าเดิมครับบัง <laughs> ติดน้ำครับเอาสนุกแล้วเด็กๆชอบครับตรงไหนมีน้ำมาดูก็ไปอีกแล้วครับออกหลังไปครับ บ้านเราจะได้เตะ ตั้งเตะขึ้นมาครับ มาดูครับผู้จากผู้รักษาประตูครับ เตะยาวขึ้นมาลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ ติดผู้เล่นหมายเลข2ของแม่ลังแม่ลังกระชากเข้ามาโดนเคลียร์เอาเคลียร์ไปโดนกันเองบอลยังไม่ออก บ้านเรา15กระชากหลบ15ให้10ติดน้ำเอา15โยกเข้าในเอาแล้วครับเล่นหน้าประตูนั่นแหละครับหมายเลข5โดนเบียดเอายังอยู่ยังไงครับเคลียร์ออกมาครับติดผู้เล่นหมายเลข13บ้านแม่ลัง แม่ลังกระชากเข้ามายังติดกันอยู่เอาผู้เล่นที่สวยที่สุดในสนามหมายเลข2ติดครับเจอหมายเลข2เหมือนกันไปแล้วความหวังสูงสุดและออกข้างไปครับ ลูกนี้ผู้ตัดสินให้ แม่ลังได้ทุ่มนะครับปล่อยบอลครับแม่ลังครับแม่ลังครับเหลืองทุ่มครับเหลืองทุ่มครับโอเคครับเด็กๆ เคลียร์ออกมาสกูอ้าวเตะผิดหมายเลข2เลยบอลเหมือนกันเอาแล้วหมายเลข2ความหวังสูงสุดของบ้านเราโดนเคลียร์ออกมาเหมือนกันเอาแล้วหมายเลข5แม่หลังหลุดเดียวหมายเลข5ยิงผิดครับ โอ้ยโอ้ลูกนี้ครับส้มโลแล้วยิงผิดครับหมายเลข2เตะอัดออกหลังไปโอ้ลูกนี้ ถ้าเต็มข้อแล้วเข้าได้ครับ โอ้ครับพี่บิวครับสามารถตัดเป็นภาพกีฬามันๆได้เลยครับ โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับเตะผิดครับติดน้ำหยุดเลยอะ ไม่ละครับหมายเลข2ครับผู้เล่นที่สวยที่สุดครับ และ หมายเลข2ถอยหลังมาแล้วเปิดลูกนี้เอายังไงหน้าประตูเอายังคุกคิกคุกดิกคุกคิกหน้าประตูเขี่ยออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข2หมายเลข2บ้านเราเหลวกว่าหมายเลข2ยังโดนสกัดอยู่ครับหมายเลข14แม่ลังโยกเนี่ยหลักการที่ถูกต้องยิงไกลลูกนี้กระดอนแล้วมันหยุดครับเอ้าโอ้ยเกือบก็แม่มันหยุดหน้าประตูพอดีเลยครับ ผู้รักษาประตูบ้านเราจับเตะออกมาแล้วก็ออกไหมยังไม่ออกแล้วก็ออกจริงๆครับโอ้แม่ลังได้ทุ่มเข้าเล่นครับ เวลาก็ใกล้ จะหมดเต็มทีแล้วครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครับ สกอร์ยัง0-0ครับจบสกอร์นี้ครับแม่ลังเข้ารอบนะฮะ โอ้บ้านเรามีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วครับดูครับ ไปอีกแล้วครับหมายเลข5บ้านแม่ลังหมายเลข5ยิงแล้วติดเซฟก็โอ้ประตูหุ่นดีจริงๆครับบ้านเราครับจับเตะเนี่ยครับเตะไกลเลยฮะติดน้ำแน่นอนครับนั่นแหละครับไปแล้วความหวังสุดๆของบ้านเราครับอย่าประมาทนะครับตัวนี้ตัวเดียวครับ โอ้โหยังอยู่ครับเบียดกันอยู่ <laughs> บ้านเราให้ติดน้ำแม่ลังยุกยิกยุกยิกกันอยู่ตรงฝั่งน้ำนั่นแหละยุกยิกยุกยิก <laughs> เล่นกันที่เหมือนโปโลน้ำครับตอนนี้ยกบอลขึ้นมายังอยู่เอาบ้านเราก็เตะขึ้นมาเอา ยังติดน้ำไปแล้วเอา5หลุดครั้งที่3หมายเลข5แล้วยิงแป๊กครับโอ้ อะไรครับลูกนี้ยังอยู่ครับบ้านเรา ดวงครับ ยกยาวขึ้นมาอย่าประมาทหมายเลข2นะครับเนี่ย แล้วก็โอ้โหกองเชียร์บอกช่วยกันนะแล้วลูกนี้ฟาว ลูกนี้ผู้ตัดสินครับ คุณโอครับให้แม่รังได้ลูกเตะฟรีคิกครับจะเล่นโดยผู้เล่นหมายเลข11ครับ คุณอนุญาตแล้วโยกครับ ไม่ผ่านเอาหลุดอีกแล้วยังไงยังอยู่เล่นต่อไปครับหลอเสียนวิทย์ผู้เล่นบ้านเรากระชากโอ้โดนสกัด14แม่รังโยกเอาหมายเลข5ครั้งที่4โยกขวาแล้วยิงลูกนี้ลอดดักแต่ยังอยู่ <laughs> ไปติดขี้ตมมาโอ้ เอาแล้วงานหรือเปล่าลูกนี้โอ้ปล่อยออกมาแล้วจับไว้ได้ครับ แม่ลังจับเตะขึ้นมา หมายเลข2ครับสวยหรือเปล่าลูกนี้หลุดครั้งที่6ครับหมายเลข5ยังติดอยู่ครับเอาหมายเลข5ยิงจนท้อครับ แม่ลังให้มายังติดบ้านเราก็ยังสู้ครับดูครับทิ้งกองหน้าหมายเลข2คนเดียวเจอผู้เล่นแม่ลัง3คนนะดูครับไหวไม่ไหวครับ11ไม่ผ่านไปเอาเนี่ยหมายเลข2ติด13ใจ ติดอยู่ที่หมายเลข2แม่ลังหมายเลข2ติดหมายเลข13บ้านเราเตะไปติดน้ำแล้วเคลียร์ยังติดน้ำ <laughs> เอาอย่าปั๊มบอลกันอยู่13ติดเตะไปติดน้ำเอาเตะไปลูกนี้ได้ฟาวล์ครับเอาดูกันด้วยครับแม่ลูกนี้ ตามจังหวะ follow through ครับ แตะบอลไปแล้วบอลติดน้ำครับแล้วคนวิ่งไปโดนสกัดเนี่ย อ้าวมาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ครับกัปตันทีมหมายเลข5ครับ บ้านแม่ลังครับกำแพงก็ไม่มีครับเขา จะยิงดีหรือไม่มาดูครับหมายเลข5เล็งแล้วครับ และโยกเข้ามาไม่ผ่านครับ หมายเลข7แม่ลังยังเบียดกันอยู่เล่นต่อไปต่างคนต่างเบียดบอลติดที่13เขี่ยออกมาและหมดเวลาการแข่งขันแล้วขอเสียงตบมือนักกีฬาทั้ง2ทีมครับโอ้โหสุดยอดครับ
ก็สรุปทำอะไรกันไม่ได้นะครับ 0-0นะครับแต่ว่าทางฝั่งของโรงเรียน
จบโดยสกอร์ 0-0ครับแหมคู่แรกของวันครับ 0-0ครับคู่สุดท้ายของรอบแรกครับ
บ้านแม่ลังนะครับก็เข้ารอบครับเพราะว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับ
0-0 ครับ ถ้าจบสกอร์นี้ครับ